โควิด สิบเก้า กรณีที่ทหารอียิปต์ลูกทูตรัฐบาลได้ชี้แจงอะไรบ้างหลังจากที่ขอโทษประชาชนไปแล้ว ศบค มีมติยกเลิกการอนุญาตเข้าบินของเที่ยวบินกองทัพอากาศอียิปต์ทั้งหมดหลังที่พบว่าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดและได้ชะลอการอนุญาตเดินทางเข้าในกลุ่มยกเว้นพิเศษบุคคลในคณะทูตและนักธุรกิจจนกว่าจะมีมาตรการชัดเจนและประชาชนกลับมามีความเชื่อมั่นมากขึ้นในกรณีที่บุคคลในคณะทหารสัญชาติอียิปต์อายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นลูกเรือเครื่องบินทหารที่มาลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หลังจากที่ตรวจเชื้อยืนยันครั้งที่สองและพบว่ามีการออกนอกพื้นที่ไปยังห้างสรรพสินค้าทำให้ในวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบค ได้มีมติปรับเงื่อนไขการอนุญาตเดินทางเข้าประเทศของกลุ่มบุคคลยกเว้นพิเศษซึ่งนายแพทย์ทวีสินโฆษกศบค ได้แถลงว่าที่ประชุมศบคเห็นถึงความหละหลวมที่เกิดขึ้นระหว่างรอยต่อของการทำงานนำมาซึ่งความเสี่ยงของการติดเชื้อและทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นจึงมีมติให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการยกเลิกการอนุญาตเข้าบินของเที่ยวบินกองทัพอากาศอียิปต์ทั้งหมดทั้งที่ได้อนุญาตไปแล้วและกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการจำนวน แปด เที่ยวบินด้วยตามที่ข้อตกลงการเดินทางต้องเข้ารับการกักกันตามที่เจ้าพนักงานโรคติดต่อกำหนดตลอดระยะเวลาที่เข้าพำนักแต่ในกรณีนี้พบว่าสถานทูตมีการติดต่อโรงแรมโดยตรงเพื่อเข้าพักอีกทั้งในการเข้าไปตรวจคัดกรองขั้นแรกไม่ได้รับความร่วมมือจึงต้องมีการติดต่อไปยังสถานทูตเพื่อสั่งการในรูปประชาชนที่เคยมาใช้บริการและพนักงานร้านค้าในห้างแฟชั่นวันช้อปปิ้งเดสติเนชั่นหรือห้างแหลมทองซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงในกรณีลูกเรือคณะทหารอียิปต์เข้ารับการตรวจโรคโควิด สิบเก้า จากรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานซึ่งกรมควบคุมโรคได้นำมาจอดให้บริการประชาชนได้ฟรีและที่ประชุมศบคก็ยังมีมติให้ชะลอการอนุญาตการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรแบบผ่อนคลายตามมาตรการการกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัด State Quarantine ตามข้อกำหนดฉบับที่ สิบสอง ก็คือกลุ่มที่มีเหตุยกเว้นได้แก่กลุ่มบุคคลในคณะทูตกลุ่มนักธุรกิจที่เดินทางเข้ามาในระยะสั้นออกไปก่อนเพื่อเป็นการทบทวนระบบและจนกว่าประชาชนจะกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งโดยศบคจะดำเนินการทบทวนการผ่อนคลายมาตรการกักกันของบุคคลในคณะทูตโดยเฉพาะคู่สมรสบิดามารดาหรือบุตรซึ่งให้เห็นถึงความเสี่ยงจึงจะมีการพิจารณาให้เข้าพักในสถานที่กักกัน ของรัฐทั้งหมดเป็นเวลา สิบสี่ วันในรูปประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ารับการเก็บตัวอย่างเชื้อเพื่อตรวจโรคโควิด สิบเก้า ที่ห้างแพชชั่นวัน ช้อปปิ้งเดสติเนชั่น หรือห้างแหลมทอง เราจะต้องขออภัยในสิ่งที่เกิดในทุกๆเรื่อง และจะรับมาเป็นข้อปฏิบัติทำให้ดีที่สุดในชุดข้อต่อเล็กๆในจุดที่หละหลวมในทุกๆจุด นายแพทย์ทวีสินได้กล่าวไว้โดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามระหว่างการแถลงถึงหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบทางโฆษกศบคก็ยืนยันว่าคงจะโทษใครไม่ได้ นับเป็นความผิดของศบค ที่ต้องดำเนินการแก้ไข และยังแสดงความเสียใจที่ทำให้มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ส่วนนายกก็เสียใจขอโทษถึงคนไทยในกรณีทหารอียิปต์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้กล่าวภายหลังเป็นประธานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดระยองโดยไม่กักตัวว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นและมีความไม่เคารพกติกาไม่มีวินัยไม่รับผิดชอบต่อส่วนรวมผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศบคขอรับผิดชอบในส่วนนี้ตรงนี้ด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาวิธีปิดจุดละหลวมเหล่านี้ให้ได้วันนี้ก็ได้ส่งทีมไปเก็บข้อมูลเชิงลึกแล้วทั้งในการลงทะเบียนเข้าออกตามแอปพลิเคชันไทยชนะและก็มีการตรวจเชื้อเพิ่มเติมให้กับคนที่มีความเสี่ยงที่ได้สัมผัสและมีความกังวลนายกยังกล่าวต่อไปว่าได้สั่งการให้ศบคทบทวนมาตรการผ่อนคลายต่างๆรวมทั้งกรณีของสถานทูตและคณะทูตที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบในขณะเดียวกันส่วนการบินเข้าออกของเครื่องบินทหารและเครื่องบินอื่นๆจะต้องทำตามระเบียบที่ทางการไทยกำหนดเท่านั้นซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการฝ่าฝืนจึงได้มอบกระทรวงการต่างประเทศไปหารือกับสถานทูตว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกและให้ระงับเที่ยวบินไม่ให้เข้ามาอีกจนกว่าจะแก้ปัญหาได้และได้ยืนยันว่ารัฐบาลไม่หยุดยั้งมาตรการด้านสาธารณสุขขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเราก็ขอให้เชื่อมั่นในระบบซึ่งน่าจะรองรับได้แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมเสียใจก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วกันหลายปัญหามันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดหรือเกิดข้อบกพร่องในบางประการนายกได้กล่าวและขอเวลาให้หน่วยราชการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปและนายกก็ยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้สิ่งที่เป็นกังวลอีกเรื่องก็คือขณะนี้หลายพื้นที่กาดตกทั้งในส่วนของประชาชนและสถานประกอบการต่างๆจึงให้มีการกวดขันให้ตรวจตราโดยเฉพาะผับบาร์สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนหากไม่แก้ไขก็ให้ปิดทันทีเพราะกำหนดมาตรการไปแล้วถ้าไม่แก้ไขก็ต้องยกเลิกไป ส่วนเรื่องนี้จะกลับมาล็อกดาวน์กันใหม่หรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีได้ระบุว่าคงยังไม่ถึงล็อกดาวน์ทั้งหมดแต่จะหามาตรการเข้มข้นในจุดที่มีปัญหาโดยในเรื่องนี้ต้องทบทวนก่อนและต้องหามาตรการที่เหมาะสมกับตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการติดต่อติดตามสืบสวนโรคอยู่อีกทั้งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทุกคนถ้าไม่ทำตามระเบียบก็จะมีปัญหาทั้งหมดวันนี้ได้สั่งการเข้มงวดในพื้นที่ทุกพื้นที่ในขณะที่เรื่องรองรับนักท่องเที่ยวต้องไม่ผลีผลามไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาได้ส่วนถึงขั้นจะแบ็คลิสต์คนอียิปต์กลุ่มดังกล่าวที่ฝ่าฝืนหรือไม่นายกกล่าวว่าไม่ถึงขนาดนั้นขนาดแบ็คลิสต์และเรื่องดังกล่าวก็ยังไม่มีส่วนเกี่ยวกับการพิจารณาการต่ออายุพรกฉุกเฉินหรือไม่นายกก็ยังตอบในกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เตรียมยื่นร้องต่อปปช.เอาผิดฐานศบคทั้งคณะฐานละเลยการปฏิบัติหน้าที่จากเหตุการณ์ทหารอียิปต์ว่าเป็นเรื่องฟ้องร้องต่อไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ขอให้เป็นธรรมด้วยในการฟ้องร้องอะไรต่างๆต้องดูบริบทครบทุกมิติด้วยโดยไทม์ไลน์ในการสอบสวนโรคซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิดของโรงแรมนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวว่าทางสาธารณสุขจังหวัดระยองได้รับแจ้งว่าจะมีเที่ยวบิน อี จี วาย หนึ่งสองหนึ่งห้า และ อี จี วาย หนึ่งสองหนึ่งหก มาลงจอดที่สนามบินอู่ตะเภาซึ่งเป็นเที่ยวบินทางทหารและมีกัปตันและลูกเรือรวม สามสิบเอ็ด คนโดยมีประเทศต้นทางคือปากีสถานและได้เดินทางต่อไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อปฏิบัติทางการทหารและเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ แปด กรกฎาคมเครื่องบินจากปากีสถานเข้าสู่ประเทศไทยได้ลงจอดที่อู่ตะเภาในเวลา สิบเก้านาฬิกาคณะได้เข้าพักที่โรงแรมดีวารีอำเภอเมืองจังหวัดระยองในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทุกคนเข้าพักโดยมีเพื่อนร่วมห้องหนึ่งคนยกเว้นกัปตันในวันที่ เก้า กรกฎาคมกลุ่มดังกล่าวได้เดินทางออกจากโรงแรมในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อไปทำภารกิจทางการทหารโดยได้เติมน้ำมันที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนและในวันที่ สิบ กรกฎาคมก็ได้เดินทางกลับมาถึงสนามบินอู่ตะเภาในเวลา สองนาฬิกาและได้เข้าพักที่โรงแรมเดิมต่อมาเวลา สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นาฬิกาลูกเรือจำนวนหนึ่งได้เดินทางออกจากที่พักไปยังห้างสรรพสินค้าทั้งสองแห่งในเมืองระยองคือห้างแหลมทองและห้างเซ็นทรัลวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมคณะทั้งหมดได้เดินทางกลับไปยังประเทศอียิปต์โฆษกศบคได้กล่าวว่าขณะที่ออกนอกเคหสถานมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกเรือที่ใส่หน้ากากอนามัยโดยในวันที่เดินห้างไปห้างแหลมทองในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาจุดห้าสิบเก้านาฬิกานั้นประกอบไปด้วยลูกเรือ ยี่สิบเจ็ด คนซึ่งในนั้นก็คือผู้ยืนยันที่ติดเชื้อโดยบุคคลดังกล่าวมีการสวมหน้ากากอนามัยและในช่วงเวลานั้นมีลูกเรือ สี่ คนที่ไม่ได้รวมผู้ติดเชื้อที่นั่งรถแท็กซี่ไปยังห้างเซ็นทรัลระยองในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา ก่อนที่จะได้เรียกรถคันเดิมให้ไปรับกลับโฆษกศบคได้กล่าวว่ามีการติดตามคนขับยืนยันว่าไม่มีผู้ป่วยในกลุ่มดังกล่าวนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวว่าจากการสอบสวนโรคแบ่งกลุ่มผู้สัมผัสเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวนเก้าคนจำแนกตามสถานที่คือโรงแรมดีวารีเจ็ดคนประกอบไปด้วยผู้จัดการพนักงานขายแม่บ้านโดยทั้งหมดไม่มีอาการทางเดินหายใจ และมีการแยกตนเองกักตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันในโรงแรมที่จัดเตรียมไว้ให้และสนามบินอีกสองคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำจำนวนเก้าคนซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติควบคุมโรคติดต่อหรือทีมสอบสวนโรคและทีมตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองโฆษกศบคกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลาเดียวกันที่คณะดังกล่าวได้เข้าไปยังห้างแหลมทองได้มีประชาชนอยู่ในห้างจำนวนสามร้อยเก้าสิบสี่คนในขณะที่ห้างเซ็นทรัลระยองมีประชาชนอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนโดยกรมควบคุมโรคจะติดต่อไปยังบุคคลเหล่านี้เพื่อเข้ารับการตรวจโดยทันทีขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ด รายทั้งหมดอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐส่งผลให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด รายผู้เสียชีวิตคงที่ ห้าสิบแปด รายและยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดสิบแปด รายและรักษาหายแล้ว สามพันเก้าสิบเอ็ด รายรองผู้บัญชาการทหารบกชี้เป็นความผิดส่วนบุคคลโดยก่อนการประชุมศบคชุดเล็กในวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระยองว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความผิดส่วนบุคคลที่ลักลอบออกไปนอกพื้นที่ที่กำหนดถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนส่วนบุคคลไม่ได้เกิดจากความหละหลวมหรือความผิดพลาดของระบบเพราะจากการตรวจสอบแล้วพบว่าทุกหน่วยงานได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ในรูปรองอธิบดีกรมควบคุมโรคลงพื้นที่ที่คอนโด วัน เอ็กซ์ สุขุมวิท ยี่สิบหก สถานที่ซึ่งมีเด็กหญิงชาวซูดานอายุ เก้า ขวบครอบครัวคณะทูตติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับวิธีการคัดกรองเชื้อที่สนามบินอุตภเปาพลเอกณัฐพลได้กล่าวว่าการตรวจคัดกรองตามขั้นตอนมีสองลักษณะก็คือการตรวจสอบจากเอกสารต้นทางซึ่งสามารถยืนยันได้ในระดับหนึ่งและเพื่อความมั่นใจจะมีการตรวจด้วยวิธีการเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งอีกครั้งหนึ่งส่วนประเด็นที่ปรากฏตามสื่อว่าทหารอียิปต์ไม่ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำการตรวจเชื้อนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกได้ชี้แจงว่าทางคณะของอียิปต์มีความเข้าใจว่าเมื่อมีเอกสารยืนยันจากต้นทางแล้วเหตุใดทางการไทยจึงต้องตรวจซ้ำในขณะที่กระแสความไม่พอใจของประชาชนต่อการควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงอยู่ทางโลกออนไลน์ล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา มีแฮชแท็กรัฐบาลส้นตีน คนเชียร์ก็ส้นตีน ติดอันดับหนึ่งใน trending ทางทวิตเตอร์ด้วยยอดทวิตถึง สามจุดเจ็ดสอง แสนครั้ง ด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามสื่อมวลชน ในกรณีที่ทหารและรัฐบาลถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าได้มีการชี้แจงไปบางส่วนแล้ว ซึ่งตามแนวชายแดนขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงได้คุมเข้มเรื่องการเข้าออกตามจุดผ่อนปรนธรรมชาติ ซึ่งจะไปจับทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้ และหน่วยงานได้ทำการสอบสวนอยู่แล้ว จึงขอให้ใจเย็นๆ และรอฟังผลการประชุมศบคก่อน สำหรับกรณีแนวทางให้ชะลอการเดินทางของบุคคล วี ไอ พี เข้าประเทศนั้น พลเอกประวิตรได้บอกว่าส่วนตัวเองก็ยังไม่สามารถตอบได้เอง โดยยืนยันคำเดิมต้องรอที่ประชุมมีความเห็นลงมาก่อน เช่นเดียวกับการคงพรกฉุกเฉินด้วย ส่วนอนุทินรับมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นแบ็คลิสต์อียิปต์ ด้านนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาระดับประเทศและในระดับโลก เนื่องจากอาจจะมีบางมาตรการที่ประเทศไทยเองยังขันน็อตไม่แน่น จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขซึ่งทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนการหารือของศบค ส่วนความเป็นไปได้ที่จะมีการขึ้นแบ็คลิสต์ไม่ให้ประเทศอียิปต์เดินทางเข้าประเทศไทยนั้น นายอนุทินระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศจะต้องมีการพิจารณามากยิ่งขึ้น และพยายามให้เกิดความเป็นปกติมากที่สุด ซึ่งถ้าหากกลับมามีปัญหาพบติดเชื้อก็พร้อมจะกลับไปสู่มาตรการเข้มตามเดิม โดยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขยังกล่าวย้ำอีกว่าปัญหาที่เกิดมาจากการผ่อนปรนมาตรการเต็มรูปแบบ จึงจะต้องกลับไปหารือกับศบคอีกครั้งเพื่อทบทวนมาตรการให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ ซึ่งต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกของประชาชน ทั้งนี้ยืนยันว่าจะไปลงโทษอียิปต์ก็คงไม่ได้ แต่ถ้าหากให้ติดแบ็คลิสต์นั้นก็มีความเป็นไปได้ รวมถึงกรณีการให้สิทธิทางการทูตเข้าประเทศในระยะสั้นก็ต้องพิจารณามาตรการใหม่เช่นเดียวกัน ในหกข้อนี้แล้วใครทำอะไรแล้วบ้าง หลังจากที่ยืนยันการติดเชื้อแล้ว หน่วยปฏิบัติควบคุมโรคติดต่อซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางและเจ้าหน้าที่สำนักควบคุมโรคเขตสุขภาพ หรือได้ลงพื้นที่เพื่อสืบสวนโรคเชิงลึกเพื่อหาเส้นทางการเดินทางในระหว่างที่อยู่ในประเทศไทย ส่วนศูนย์บริหารและประสานการปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดระยองให้บริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรี ในวันนี้สำหรับกลุ่มประชาชนที่สงสัย หรือที่มีการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง โดยจะใช้รถพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยตรวจโรค ณ ห้างแฟชั่นระยอง และห้างเซ็นทรัลระยอง ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ส่วนวันนี้วันที่ สิบสี่ ตามข่าว ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่จังหวัดระยอง ร่วมประชุมที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง และผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนที่จะเข้าเยี่ยมโรงแรมที่พักผู้เดินทางกลุ่มดังกล่าว และทำการตรวจเยี่ยมรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานที่ห้างแหลมทอง รวมถึงลงพื้นที่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจังหวัดระยองด้วย